ไปไว้
มูเต่านี่ใครครับเนี่ย
ตีห้าอะครับทุกคนก็คิดเอาว่าเข้มขนาดไหนเนี่ยกูรอต้องนานเพื่อตีห้าเลยเนี่ย
อีกคนนึงนี่ใครอะ
คนตรงกลางก็โนโซมิสุดหล่อนะ เฮ้ยสวัสดีโนคุงสวัสดีครับ ชื่ออ่านว่าอะไรวะ <laughs> โอเคสวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ
พาสซีฟ
ถ้าเสียงเกมดังบอกได้จะได้ปรับ
ผมต่อให้ก่อนนะเนี่ยผมให้เดินก่อนนะเนี่ยผมต่อให้นะเนี่ย
ไม่หรอกเข้าเกมไม่ทัน
เฮ้ย คิริโตะโลมเหรอเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เฮ้ย
บอกแล้วยังไงก็ไม่รอด
สวยว่ะ
ถ้าไม่ใช่คือมันเป็นไปได้ยากมากนะที่คิริโตะจะลงไหวอะในแพทเนี้ย
เอาว่ะแต่มันพี่ว่าคิริโตะมันโลมยากนะ
แต่มันไม่ใช่มันไม่เหมือนแบบนั้นแล้ว
มันไม่เหมือนแพทที่ผมเล่นอ่ะมันลงไม่ไหวนะเว้ย
อะไรนี่ดู Gecast โยนครับทุกคนเอาไปคอมเมนต์ในคลิปต่อไปของเขาได้เลยว่า Gecast เป็นคนโยนเกมนะครับ
แพ้โยนเกมครับอย่าลืมนะครับ
<laughs> เอ้ยเอ้ยนี่นะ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 เอ้ยไอ้เหี้ยโดนโอ้ยอยู่ในดงเพียบเลยโอ้โหอลิซิเซชันด้วยนะเจ๊
คนจำไว้นะครับ
เอาเฮ้ยเดี๋ยว
ว่า
ตกใจ พี่โตทำไมเนี่ยโอ้โหงงเลยกูเรียบร้อยแยก
<laughs> อาเจ๊ ฆ่าเลยเราเหงาเนี่ย
ไม่ได้เข้าไม่รู้ไหมมันเข้าอีก
Gcast เป่าประกาศให้มาฆ่าเลยเห็นไหม
เข้าอีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนลุมทำร้ายเด็ดกลาง
โอ้ย Gcast บอกว่าให้มาเอาได้เลย Gcast บอก 1,500 ขาดตัว <laughs> โอ้โหที่รักเฮ้ยเขาบวกแล้วเขาบวกแล้ว บวกลบคูณหารบวกลบคูณหารคิริโตะคุงไม่อาสึนะคุณจะช่วยยังไง
มาไม่ได้กินเลย
คิริโตะคุงเอามันตายได้เมื่อไหร่วะชิบหายแล้วช่วยด้วยเอ้ยผิวไหวดังสายลมมาดิ
อยู่ไหวอะ
<laughs> อย่าไอ้เหี้ยเบาๆหน่อยฮัลโหล
อ่า แล้ว
แฮชแท็กแฮชแท็ก
แอคแท็กอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคิริโตะคุง เฮ้ยทำอะไรวะเฮ้ยคิริโตะคุงมาวะ เอ้ยเอาว่ะคิริโตะคุงแจกอันติไปหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเกือบตายเกือบตาย
ตกใจเดียวเนี่ย
แล้วอ่ะ
คิริโตะคุง
พี่โต
เรื่องตัวแตกมัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยาโอ้ย
โอ้กูเข้าไม่ได้
โดนดึงอีกแล้วอ่ะผมแตกอีก
ทำไมทีมเรามันฆ่ากันได้น้อยจัง
ใช่ใช่เรามาแจกไงเราไม่อยากฆ่าใครมันเป็นการทำบาปทำบาป ทำบาป อยากเจอท่านบูด้ากูเหรอวะเฮ้ยดึงก็ดึงไม่โดนแก๊กดึงอะไรของมึงวะนี่โดนคิริโตะเรียบร้อยลาก่อน คิริโตะคุงกูจะช่วยมันยังไงวะ มาจากต่อโนหนึ่งเขายังแนะนำเลยว่าไม่ไหว
คือแผ่นนี้มันลงไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยแล้วทีมนู้นเขาไม่มีเมจเหรอวะ เพราะว่า
เดียวยืนกลางไม่ก็หาย
ไม่เทลก็ให้ คิโตคุงฉันช่วยอยู่คิโตคุงไม่มี skill เหี้ยอะไรเลยเอ้ยตีฟรีก็ลัดได้เว้ย <laughs> เอาไอ้ก้อน
คุณ
ไอ้ก้อนแตก
ก็รู้นี่
ไอ้ก้อนแตก ไอ้ก้อนแตกทุกคน
แต่คนที่เอาที่สุดไม่ใช่ผมคือแคส
มาดีวะ
เอ้ย G Cat G Cat ไม่ G Cat
จะไปหรอก
ฉันช่วยอยู่ G Cat
แตกแน่แตกแตก
G Cat ลาก่อน
อิจิโกะเอา
จบเลย
เรียบร้อยครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะชนะว่ะน้องหมา แบกได้จริง MVP ว่ะไอ้พวกกูไม่ได้เห็นหน้านี้มานานแล้ว
ตัวแบบจริงๆอ่ะคือพวกเราอ่ะ
เฮ้ยมัว MVP ของเกมมันก็เขียนอยู่ว่าใคร
กระเถอะจ้า
ดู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 